ธีระเดชาธรรม ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ทีมสิงห์นะครับนี่สิงห์ผงาดอยู่ที่เมืองพิษณุโลก อันดับสองครับนายอมรินทร์สวัสดี จากเคสปอร์ตโตโยต้าพัทยาหนึ่งเก้าเก้าแปดครับ อันดับที่สาม นายนวทรัพย์มณีสุขศรีทีมเดียวกันเลยครับเคสปอร์ตโตโยต้าพัทยาหนึ่งเก้าเก้าแปด อันดับที่สี่เด็กชายภูลสิริสิริมงคลครับ นี่ยังเป็นเด็กชายนะครับนี่ อันดับที่ห้า นายวัชระศรีสุวรรณนะครับจากใบเก้าเก้า อันดับที่หกจ่าอากาศเอกธีรพลชาวเชียงขวางฐานอากาศ ไลท์แอนด์ลิง ได้ อันดับที่เจ็ด ท่านอ้นนะท่านอ้น อินทศรีวัน จากการไฟฟ้าสปปลาวนะครับนี่บ้านพี่เมืองน้องมาร่วมการแข่งขันด้วยอันดับที่แปดครับนายพงศักดิ์ทุยบึงฉิม เอส เค ที ลูกพ่อขุนสุโขทัย อันดับที่เก้านายภาคภูมิห้อมสิงห์นะครับจาก ที พี ดี ตำรวจท่องเที่ยวอุดรธานี และอันดับที่สิบนายนิธินันท์โพพิลมเสือเท่าชุมแสงครับ นี่ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันได้นะครับ เต็มที่ครับ
อ่าระหว่างนี้ขอ